วันนี้อากาศดี ลมดี แดดดี ความชื้นต่ำนะฮะ เหมาะกับการทำสบู่มากเลย วันนี้พ่อบ้านก็จะมานั่งทำสบู่เขย่า นี่น้ำมันเตรียมแล้วทำนอกบ้านเนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้จะมาเขย่าให้ทุกคนดูเลยว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่นะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่หรอก สบู่เนี่ย ถ้าทำสูตรที่ถูกต้องคำนวณมาถูกต้องนะครับ ก็เขย่าไม่นานมาทำกันเลย ก่อนอื่นก็เทน้ำด่างลงไปก่อน นี่น้ำด่างที่เตรียมเอาไว้ เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามไม่ตัดเนาะ จะได้ดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ ผสมแล้วน้ำมันผสมด่าง เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาเขย่า เขย่าอย่างนี้ได้เลยนะทุกคน วันนี้ทำสองรอบ เดี๋ยวทำ2ขวด ขวดหนึ่งก็จะเทใส่ เจ้ากล่องนมของลูกสาวนะฮะ ได้ประมาณ10กล่อง เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะได้สบู่ประมาณ20ก้อนนะ สบู่นี้เดี๋ยวเตรียมเอาไว้แจก FC ตอนปีใหม่นะ เพราะฉะนั้นก็ทำตอนนี้ไว้ก่อน เพราะว่า พอมันเป็นสบู่แล้วมันต้องใช้เวลาบ่มนะ ประมาณ3สัปดาห์นะครับ กว่าสบู่มันจะแห้ง กว่ามันจะใช้งานได้ เนี่ยเริ่มเหนียวข้นแล้วทุกคนดูสภาพ นะ ไม่นานเลย นี่เราเพิ่งใช้เวลาแค่2นาทีเอง นะครับ เริ่มเหนียวข้นละ เดี๋ยวเราก็จะไปเทกันเลย ทำสบู่ใช้เองเนี่ย ง่ายมากๆนะ ง่ายมากๆ แล้วก็ ใช้ความรู้เคมีม.ปลายนั่นแหละ ซึ่งทุกคนเรียนม.ปลายมาอยู่แล้วถูกป่ะ สมัยเนี้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เรียนสายวิทย์อ่ะ จะต้องผ่านตาอยู่แล้วแหละ สบู่คือเกลือของกรด ไขมันนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเกลือกรดอ่อน มีฤทธิ์เป็นเบสนะ ฤทธิ์เป็นเบสก็คือเอาไว้ชะล้างร่างกายได้ ของที่ใช้กับร่างกายเราอ่ะ ที่ใช้ทำความสะอาดทั้งหมดอ่ะ นะครับ ที่สัมผัสร่างกายนะ เป็นเบสหมดเลยทุกคน สบู่ แชมพู ยาสีฟัน พวกนี้เป็นเบสหมดเลยนะ วันนั้นสบู่นี่ก็เอาไว้ อาบน้ำ เป็นด่าง หรือว่าเป็นเบสนั่นเอง จริงๆถ้าเราใช้ขี้เถ้าที่ภรรยาเขาทำเตาถ่านมันก็ทำได้นะ แต่ว่าต้องใช้ขี้เถ้าแบบว่าเข้มข้นมากๆนะฮะ ก็อนาคตก็อาจจะใช้ขี้เถ้าทำสบู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ โซเดียมไฮดรอกไซด์ไปก่อน โซเดียมไฮดรอกไซด์ซื้อไม่ได้ยากนะครับ ซื้อตามร้านขายวัสดุก่อสร้างได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยากได้เกรดที่มันบริสุทธิ์มากขึ้นก็ ไปใช้ เกรดทำเครื่องสำอางก็ได้ นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะต้องบริสุทธิ์แบบ 99.99 อ่ะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะผสมเราก็มีการกรองอยู่ดีไอ้พวกเศษที่มันเป็นของแข็งมันก็จะออกนะครับ แล้วก็ถึงมันไม่ได้บริสุทธิ์มากเนี่ย ความเข้มข้นมันจะไม่ถึงใช่ป่ะความเข้มข้นของด่างไม่ถึง มันก็ทำไปยาแล้วก็จะเหลือน้ำมันไงซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายนะ เพราะนั้นใช้ เกรดทั่วๆไปได้เลยนะ คือบางทีร้านขายของเขาอยากขายของแพงไงเขาก็จะเอาเกรด เครื่องสำอาง มาขายเราแพงมากนะโลนึงเป็นร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเราซื้อจากร้านก่อสร้างร้านทั่วไปอ่ะก็จะเหลือประมาณเมื่อก่อน40ตอนนี้น่าจะ60นะฮะ50-60หาซื้อได้ เนี่ยเริ่มเป็นละเขย่าเบาๆแค่นี้ เริ่มเหนียวข้นละ เดี๋ยวเราจะให้มันข้นมากกว่านี้แล้วเราค่อยไปเทนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป4นาทีละตั้งแต่ที่เปิดคลิปมา คิดว่า5นาทีกว่าก็ใช้ได้แล้วนะฮะ ทำง่ายๆเลยคือ อยู่ตรงนี้เราไม่มีอุปกรณ์เนาะ เรามีแค่ ขวดเนี่ย แล้วนี้เราก็ใช้ อะไรนะ กระป๋องมาม่า <laughs> ทุกคนกระป๋องมาม่า นะครับใส่น้ำด่าง นี่ก็ขวดน้ำดื่มเนี่ยแหละ นะครับแล้วมาเขย่าเทน้ำมันให้ได้ตามสูตร ซึ่งสูตรเนี่ยคำนวณได้ในคอมพิวเตอร์นะมีเว็บไซต์ให้คำนวณ ชื่อว่า SoapCal นะครับใครอยากลองทำลองเข้าเว็บไซต์ SoapCal แล้วก็ไปคำนวณได้ว่าจะใช้น้ำมันอะไรอันนี้ใช้น้ำมัน3ชนิด คือน้ำมันมะพร้าวเนาะน้ำมันปาล์มแล้วก็ น้ำมันรำข้าวนะครับใช้น้ำมัน3ชนิด ก็จะได้สบู่ซึ่งเป็นน้ำมันเกรดทำอาหารนะ เพราะฉะนั้น ก็จะปลอดภัย นะครับ ปลอดภัย ก็คือเอาของกินมาทำของใช้นั่นแหละ เอาของที่เกรดสูงกว่ามาทำของที่เกรดต่ำกว่าความปลอดภัยก็จะมีสูง คือถ้าเป็นสบู่ทั่วไปที่เราซื้อ ตามทั่วไปใช่ปะเขาเป็นเกรดเครื่องสำอางนะ เวลาที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันทำด้วยนะทุกคนคือมันเป็นสบู่น้ำมันปาล์ม 100% เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อบ้านเคยสอบถามนะโรงงาน ก็คืออยากจะทำสบู่ขายนะ แต่ว่าเราทำเองแบบบ้านๆอย่างเงี้ยมันจะขออย.ไม่ได้เนื่องจากว่าสถานที่ผลิตเราเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ทำที่บ้านทำหลังบ้าน ขออย.ไม่ผ่านนะฮะ ต้องมีสถานที่ผลิตเรียบร้อยแบบ GMP อะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องเป็นโรงงานนะ โรงงานบอกว่าเป็นสบู่ น้ำมันปาล์ม 100% นะครับ ซึ่งไม่มีคุณสมบัติในการชะล้างความสะอาดนะครับ แล้วฟองก็ไม่มี ข้อดีอย่างเดียวของสบู่น้ำมันปาล์มคือมันแข็งมาก มันแข็งแล้วมันทนนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วสบู่ที่เราใช้ทั่วไปแล้วถ้าเราสังเกตเราจะพบว่า บางทีมันต้องแช่น้ำไว้มันถึงจะใช้ได้ มันแข็งเกินใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสบู่ที่แบบทำมือหรือว่าสบู่น้ำมันธรรมชาติที่แบบโฮมเมดทำเองอะไรเงี้ย ต้อง กลัวน้ำหนีออกจากน้ำ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเจอน้ำแล้วมันจะ นิ่มมันจะละลายหมดเลยเป็นสบู่ที่ละลายง่ายนะครับเพราะเราใช้น้ำมันอื่นด้วยที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์ม ซึ่งน้ำมันอื่นน่ะก็จะมีค่าบำรุงผิว แล้วก็ ค่าชะล้างด้วยตามคุณสมบัติของแต่ละน้ำมันนะทุกคน ทีนี้คำถามคือแล้วสบู่โรงงานที่เขาใช้น้ำมันปาล์ม 100% เนี่ย ทำไมเขาถึงยังฟอกสะอาดมีฟองล่ะ เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าเขาใส่สารอื่นลงไปไงฮะ มันไม่ธรรมชาตินะใส่สารเคมีแต่ว่าสารเคมีนี่ก็พิสูจน์แล้วแหละด้วยระยะเวลาประมาณ 60-70 ปี 100 ปีป่ะเพราะว่าสบู่ไอ้ detergent เนี่ยสบู่สังเคราะห์เกิดช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ เนื่องจากว่าสบู่จริงๆมันไม่พอใช้เขาก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องสร้างสบู่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ไอ้เจ้าพวกเนี้ย <coughs> มันก็ใช้ได้นะแล้วเราก็ใช้กันมาสบู่ต่างๆอ่ะเราก็ใช้กันมาปกติแต่จะมีบางคนไงที่แบบว่าแพ้สารเคมีพวกนี้ นะฮะแพ้สารฟองเงี้ยแพ้สาร ที่ทำให้มันเกิดการชะล้างอะไรเงี้ยนะฮะบางคนแพ้พอแพ้แล้วก็ยิ่งใช้ก็ มีปัญหาใช่ป่ะยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวเนี่ย อากาศแห้งผิวก็จะแห้งซึ่งสบู่พวกนี้จะไม่เป็นนะครับใช้แล้วผิวจะไม่แห้ง เนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติโดยตรงจากน้ำมันแล้วก็มีกลีเซอรีนที่ ไม่ได้ถูกเอาออกในกระบวนการผลิต นะดังนั้นทำสบู่ใช้เองเนี่ยคือ ดีที่สุดนะทุกคนดีที่สุดเนี่ยบ่นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็9นาทีละมันเป็นแล้วล่ะ <laughs> เป็นละเป็นมาสักพักละเดี๋ยวพ่อบ้านจะไปเทนะงั้นก็ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะนี่คือเขย่าให้ดูนะครับก็ใช้เวลาประมาณ8นาที9นาทีเนี่ย จนมันเหนียวข้นประมาณเนี้ยเนี่ยแล้วก็จะพร้อมเอาไปเทแล้วนะทุกคน ไปก่อนครับ